ก็กราบสวัสดีท่าน โอเค ผมเริ่มทำใจได้ละ นิดนึง นะฮะ <laughs> ก็วันนี้นะครับผม ผมจะกลับมาเป็นคนเดิมละ ดู เดี๋ยวก็จะกลับไปชกต้นกล้วยต่อนะครับ ชกทำไมอะเหรอ ชกเพื่อแทนความรู้สึกตัวเองไงว่ามันโง่ไง โง่ นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ <coughs> ผมรู้สึกสุขภาพทรุดลง <laughs> เยอะขึ้นเยอะเลยนะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกสุขภาพลดลงมากมากเลยนะ ตอนนี้จะผอมตายอะไรเหี้ย ก็ ใครนะครับที่มีเกมหรือเกมอะไรที่สนุกสนุกสนุกสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ <sighs> ก็เรื่องที่ซีเรียสผมก็ได้พูดว่า เอ้ย แต่จริงผมยังลืมไม่ได้นะทุกคน ก็สำหรับใครนะครับที่ โอ้ย ภาพขึ้นหัวตลอดเลยทุกคน อันนี้ไม่ได้แบบ acting นะ คือผมพูดจริงๆว่า โคตรเศร้า โอเค กลับมา มึงกลับมา เฮีย มึงกลับมา มึงกลับมา ใครที่อยากเห็นหน้าผมนะครับ ขอให้มันถึง 5,000 ซับสไครบ์นะ 2,000 อะไรวะ โอเค ใคร โอเคครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คือคลิปนี้จะหาเกมเล่นจริงๆ คือมันมีร้านหนึ่งอยู่ที่แถวบ้านผมยังไม่ปิดนะ แต่ ทุกคนเงียบไหม ผมจะทำคลิปแบบจริงจังละ แต่ว่าส่วนมากนะทุกคน ผมจะแคสเกม Minecraft เอ้ย ถ้าพูดถึง Minecraft แสดงว่าทุกคนได้กลับไปดูคลิปเก่าผมแล้วใช่ไหม ใช่แล้วครับทุกคน วันนี้เนี่ย ผมจะกลับไปเล่น Minecraft คือ Minecraft มันสร้างอะไรได้อย่างจริงนะ อันนี้ผมก็พูดทั้งที่ผมแบบคิดเรื่องอื่นอยู่นะทุกคน นะครับ ก็เกม Minecraft เนี่ยจะเป็นเกมที่ในรูปแบบ ของการสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันรู้สึกแบบคอแห้งๆแปลกๆวะ เมื่อกี้ผมก็แอชิวครั้งหนึ่งนะ เหมือนมีคนกำลังนินทาผมอะไรประมาณ <coughs> <coughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็เกม Minecraft นะครับ อาจจะแค่ น่าจะดองคลิปไว้ก่อนนะ คือตอนนี้เขาให้แบบประกาศล้างมือล้างงานล้างงานผมก็ทำตามหมดทุกอย่างแล้วนะ ก็อยู่ที่บ้าน แล้วพรุ่งนี้อาจจะได้ไปดูอะไรบางอย่างนะครับ แต่ ถามว่างานผมมันเสี่ยงไหม โคตรของโคตรเสี่ยงเลยทุกคน คืองานของผมเนี่ยต้องส่งน้ำนะครับ ไปทางจังหวัด แต่คือผมจะเล่นใส่หน้ากากแค่หน้ากากเดียวนะครับ ก็คือหน้ากากดำ หน้ากากขาว ที่จริงผมอยากลองเอา ชุด แบบใส่เสื้อกันหนาวเอาไปกันไว้แล้วก็แบกน้ำไป ผมจะดูว่าเสื้อของเราทนทานกับสิ่งของที่ผมเอาไปแบกไหม
2 ทุ่มแล้วออกตบมือมา 2 ทุ่มแล้วออกตบมือ
โอเค ผมตบมือแล้วทุกคน คือเขาบอกว่า เอ้ย ไปตบมือ 2 ทุ่มแล้วตบมือ ตบมือแล้วเขาจะได้ยินเหรอครับ ทุกคน ช่างมันไปนะครับ ก็เรื่องคลิปนะจะเป็นคลิปเกมนะทุกคน มีคลิปหนึ่งที่ผมดราม่า ที่จริงมันไม่ได้เรียกว่าดราม่า คือผมมาระบายใน YouTube นี่แหละ ผมไประบายใส่เขาไม่ได้ เขาคือคนที่สำคัญที่สุด ผมระบายใส่เขาไม่ได้นะทุกคน no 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 ผมระบายไม่ได้ ไม่ใช่ว่าผมกลัวเมียนะ แต่ผมเคารพ ทุกคนก็ต้องแบบคิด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 อะไรประมาณนั้น แต่ว่า เรื่องดราม่านี้นะครับ ก็อย่าเอาไปแชร์นะครับ ถ้าผมเห็นใครแชร์นะ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มันเกิดมีภาพผมเต็มปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ห้ามเอาไปแชร์เด็ดขาดนะครับทุกคน <coughs> เป็นสิทธิ์ของตัวผมเอง ผมไม่อนุญาตนะฮะ <laughs> ก็มีคนเคยเปิดแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะแบนถาวร แบนช่อง พุทธพงศ์นี่แหละ <laughs> ล้อเล่นนะ แต่ถ้าเขายอมลบออกผมก็ดีใจนะครับ <coughs> คือมันอีกไม่กี่เดือนแล้วทุกคนที่ผมจะ ถึงวันครบรอบของเรานะครับ แต่ มันมาเกิดเรื่องอย่างนี้ซะก่อนนะครับ ถ้าคน รู้ไหมครับว่าใครเป็นคนผิด ใครเป็นคนเปิดประเด็น อันนี้ อ้าว แล้วกูพูดที่อะไรเนี่ย เจ็บหน้า ตรงรัฐบาลที่อะไร ที่ท่านผู้ชมเห็นนะ คือผมไม่ได้ตบให้ท่านผู้ชมดูนะ ผมตบหน้าตัวเอง ที่ผมพูดเรื่องเหี้ยอะไรขึ้นมาไม่รู้ นี่ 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 เจ็บ ตบจริงนะ อันนี้ตบจริงไม่ได้ acting แต่ว่าผมให้เปิดหน้าไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่หน้ากากเลยทุกคน <coughs> ก็นะครับ เกมของผมก็จะมีเกม Free Fire เนาะมีคนขอมาในคอมเมนต์นะครับ ถ้าพี่เล่นเกมมันก็จะมีเกมอื่นอาจจะ เล่นก็ได้อาจจะเป็น Home Sweet Home นะครับแต่ กราบตรงนี้เลยนะครับว่าใครก็ได้เอา ID เกมเอา ID แบบ ทำให้หน่อยซื้อเกมให้จะดีใจมากเลยตอนนี้ขาดทุนเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็ว่ากันไปแล้วทุกคน <coughs> ก็ฝากทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับSteam Wallet ที่แบบเป็นแบบรวบรวมเกมผีนะทุกคน ผมจะเล่นเกมผีท้าเลยนะครับท้าเกม Home Sweet Home แล้วก็จะเสพเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนผมไม่เคยกลัวผีนะตอนนี้ก็จะมากลัวผีในเกมแทนนะครับมาดูปฏิกิริยาของผมแล้วกัน เวลาที่ผมเล่นจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครมีเกมอะไรนะครับแนะนำได้ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ยังเป็นโทรศัพท์แบบกากๆนะ เนี่ยฟังดูก็ได้ ก็ ประมาณนั้นนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเกมด้วยนะครับ เกมเรานะครับจะเป็นเกมที่เกี่ยวกับ RPG PUBG Free Fire L แล้วก็อันอื่นๆนะครับ ซึ่ง PUBG เนี่ย ไม่ใช่ซึ่ง Free Fire เนี่ยผมเคยอยู่ในแรงค์ ผมสูงสุดนะ หลังนั้นผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยก็คือ จากแรงโก ไปสู่แรงเนี่ยแต่ยังไม่ถึงแรงแพทนะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบรัวๆให้ดูนะครับเกม Free Fire ใครที่อยากให้ผมเล่น Free Fire กด1ใครอยากให้ผมเล่น PUBG กด2ใครอยากให้ผมเล่น L กด3ใครอยากให้ผมเล่น Minecraft กด4คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็สำหรับเป็นนี้ผมไม่ได้มาขี้โม้นะครับคือ PUBG ผมเอ้ย Free Fire ผมเล่นจริงๆแล้วผมอยู่ในระดับแรงหนึ่งใช่ ซึ่งถามว่าเกมนี้มันมีอะไรน่าสนใจไหมก็มียิงบอทคนไม่ค่อยมีมีแต่โปร สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไร <coughs> คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้ เหมือนว่าจะลงคอนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายใครวะมันไม่มีใครเลยทุกคน บ๊ายบายใครวะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารักทุกคน รักทุกคนแล้วก็รัก แล้วก็รักนั่นแหละ แล้วก็รักแล้วก็ love นะฮะผมสำหรับวันนี้บายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าผมจะพาไปติ๊งต้องที่ไหนอย่าลืมติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพราะว่าเวลาแจ้งเตือนมันจะได้ขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย